ามเชยน้องยังบ่เคยหาใคร ยันแต่ทางอายมาหลอกให้หาโมยหา หากอายหาจริง น้องยังบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายร่วมเฮือน ดีๆใช้ดีไหมคะ ดีสามเชยน้องยังบ่เคยหาใคร ยันแต่ทางอายมาหลอกให้หาโมยหา หากอายหาจริง น้องยังบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายร่วมเฮือน ดีๆใช้ดีไหมคะ ดีสามเชย